บัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรดิฉันขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะคะกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวัน พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมพระเทพยานวิสิทธิ์โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมค่ะ
ค่ะ ซึ่งในขณะนี้นายสุบรรณนาสพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วค่ะ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งหมดตรง
ในโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนายสุบรรณนาสพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมวางพานพุ่มดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
ทั้งหมด ถวายความเคารพ ทั้งหมด ถวายความเคารพ
ขอเรียนเชิญ นายสุบรรณนาสพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ในวันนี้ ข้าพุทธเจ้า นายสุบรรณนาสพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม ตามน้อมจิตมั่น ร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติตาม พระราชปณิธาน ดังพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุก ร่มเย็น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทรงคิดค้นวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหา ของราษฎรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชา เพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน และใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานโครงการมากกว่า สี่พัน โครงการ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ ล้วนได้รับการยกย่องสดุดี พระเกียรติคุณ ทั้งภายในประเทศและจากนานาประเทศ ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่า และอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่พระสงฆ์นิกรไทย ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆ หลายประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อปวงประชา ประดุจดังพ่อของแผ่นดิน พระองค์จึงสถิตแนบแน่นอยู่ในดวงหทัย ทั้งทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ และกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ปวงข้าพุทธเจ้าจึงขอร่วมจิต พร้อมน้อมแสดงความจงรักภักดี เทิดทูนพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ตราบนิรันดร
ค่ะ ขอเรียนเชิญนายสุบรรณนาสพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม นำผู้เข้าร่วมพิธีถวายบังคม หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ทั้งหมดนั่ง ประนมมือ ถวายบังคม คำรบหนึ่ง คำรบสอง คำรบสาม มือลง ทั้งหมดลุก ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ค่ะกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะค่ะในโอกาสต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารนะคะได้บันทึกภาพค่ะ